สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมมาเจอเกมนึงนะครับกับ cryptomage นะครับผม cryptomage นี่เป็นเกมนึงที่ใช้ Cardano โอ้ยเใช้ Cardano ในการซื้อนะ สำหรับคนที่อยากจะซื้อเกมนี้นะครับผม บอกคำเดียวเลยว่า มันไม่มีให้ซื้อแล้วจ้ะ ใช่ครับผมอย่างที่ผมพูดเลยนะครับผม ราคา ขนาด 2,600 กว่านะมันยังไม่มีขายให้เลยนะครับผม ใช่จ้ะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ 9,900 เมตร หายเกลี้ยงนะครับ ดูไกด์ของเกมนะครับ มันเป็นเรื่องราวของ cryptomage นะที่บอกว่ากิลมีอะไรบ้างมี Druid มี Alchemist มี Necromancer มี Elemental Lord นะครับผม ยังไม่ได้มีอะไรเยอะนะขนาดไม่มีอะไรเยอะนะครับคนยังแบบแห่กันมาขนาดนี้เลยนะ หมด แบบรวดเร็วมากนะครับผม ไทเมต ตัวอักษรของมันเนี่ย มีแค่ตัวอักษรนะไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนั้นเลย แล้วก็มีให้ซื้อแค่นั้นเองนะครับผม คือเป็นเกมหนึ่งที่เพิ่งจะออกมาไม่นานนะครับในปี 2021 นี้นะ แล้วก็เราไม่รู้ว่ารายละเอียดของเกมเป็นยังไงนะครับยังไม่มีรูปวิดีโอหรืออะไรก็ตามออกมาเลยนะครับ ก็บอกว่า น่าซื้อขนาดไหนนะคำตอบก็บอกว่า เราไม่รู้อ่ะเพราะว่า เราไม่เห็นตัวเกมนะครับผม เมื่อเราไม่เห็นตัวเกมนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะจริงจังกับเกมนี้ขนาดไหนนะครับ แต่ที่เรารู้ก็คือเขาผลิตที่โปแลนด์นะรู้แค่อย่างเดียวอ่ะผลิตที่โปแลนด์ คือเราไม่รู้ด้วยว่าหน้าตาของผู้ผลิตเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเกมทุกเกมนะที่จะบอกในการเล่นนะครับผมไม่ใช่ว่าคุณแบบชอบที่จะเล่นนะแล้วคุณก็เข้าไปเล่นนะครับมันไม่ใช่ว่า คุณเข้าไปเล่นแล้วคุณจะได้รับสิ่งที่คุณมุ่งหมายไว้นะครับ เตือนไว้นะไม่ใช่ว่าทุกคนจะ ประมาทเข้าไปเล่นทุกเกมได้นะครับผมรักทุกคนนะครับวันนี้มา คร่าวๆแค่นี้นะจ๊ะ